เอาเลยครับก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนะยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงเนาะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ Minecraft แต่ว่าในวันนี้เนาะผมไม่ได้พาผู้ชมมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะแต่ว่าผมจะพาผู้ชมมาเซฟ map Minecraft กันนั่นเองนะครับผมก็คือผมจะพาผู้ชมมาเซฟ map Minecraft ให้เป็นลิงก์นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเอาไปลงในส่วนของมือถือเครื่องอื่น หรือว่าจะแชร์ไปให้กับเพื่อนๆเอาไปลงในส่วนของมือถือเครื่องอื่นได้นะครับผมสำหรับในกรณีที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราเล่น Minecraft มาเป็นเวลายาวนานค่อนข้างพอสมควรละ แต่ว่าเรามีเหตุที่จะต้องเปลี่ยนในส่วนของโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องใหม่ เราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถเอาในส่วนของ map ในเครื่องเนี้ยไปเล่นในเครื่องใหม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปนี้แหละนะครับผม จริงๆก็มีผู้ชมขอผมมาแบบนานแล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีโอกาสทำให้สักที ดังนั้นเดี๋ยวจะมาทำให้ในส่วนของคลิปนี้แหละครับผม แล้วก็จะอธิบายให้ฟังก่อนเลยละกันเนาะว่า ของที่อยู่ในตัวนะครับผมสมมุติว่าผู้ชมมีอะไรที่อยู่ในตัวตอนเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเอาออกนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในตัวตรงเนี้ยมันจะไปด้วยครับผมรวมทั้ง add-on รวมทั้ง Resource Pack รวมทั้งอะไรต่างๆ มันจะไปด้วยกันหมดเลยนั่นเองนะครับผม มันก็จะไปโผล่ยังแบบที่ว่าเราลงใหม่อีกเครื่องหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงด้วย สำหรับวิธีการแชร์ลิงก์สำหรับวิธีการเซฟไฟล์ map แล้วกันเนี่ยผมโอเคถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืม comments พูดคุย เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันนะผมถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยกันแล้วกัน พูดผิด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยแล้วกันเนี่ยครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเซฟไฟล์ map แบบง่ายๆกันเลยละกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการไปช้าๆแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อนจะได้ทำตามกันทันนั่นเองนะครับผม ผมจะใช้ในส่วนของแอป RS File Explorer เป็นหลักกันเองครับผมก็คือ สำหรับคนที่เข้าในส่วนของแฟ้ม Data ไม่ได้นะครับผมช่องผมมีสอนเนาะก็คืออยู่หน้าช่องเลยนะผมลองไปหาดูแล้วกันเนาะสำหรับ Android เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย บางทีมันก็เข้าในส่วนของไฟล์ Data ไม่ได้เลยผมมันต้องไปปลดล็อกอะไรบางอย่างก่อนนั่นเองนะครับผม โอเค ของผมเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของที่เก็บข้อมูลภายในเนี่ยผมส่วนใหญ่แล้ว มันจะอยู่ในส่วนของที่เก็บข้อมูลภายในกันซะส่วนใหญ่แหละครับผม กดเข้าไปหนึ่งครั้งเนาะมันจะขึ้น ไฟล์หน้าตาแบบนี้นะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดนั่นเองเนาะ ให้เรามาทำการกดที่ไฟล์ Android ครับผม ANDROID นั่นเองนะผม Android กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับผมมันจะโผล่หน้านี้นะผมแต่สำหรับบางคนอ่ะ มันจะเข้ามาหน้านี้ไม่ได้นะผมไปทำการปลดล็อกก่อนเองเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมหลังจากเราปลดล็อกเสร็จไปเรียบร้อยเราจะสามารถเข้าในส่วนของไฟล์ Data ได้ ในส่วนของไฟล์ Data เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของไฟล์ที่สำคัญของเกมมันเนี่ยผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรต่างๆนานามันก็หรือจะเป็นในส่วนของแอปต่างๆ มันก็เป็นไฟล์ที่สำคัญนะครับผมดังนั้นก็อย่าเผลอไป ลบอะไรซี้ซั้วในนี้แล้วกันนะผม โอเค หลังจากนั้นแล้วผมให้ผู้ชมหาคำว่า com mojang Minecraft PE นะผมมันจะเป็นรูป Minecraft แบบนี้นะผมกดเข้าไปเลย เราจะเจอไฟล์ที่ชื่อว่าไฟล์นะผมกดเข้าไปเลย แล้วก็จะเจอไฟล์เกม com Mojang หลังจากที่เราเข้ามาสุดแล้วนะผม แล้วก็ทำการปลดล็อกอะไรต่างๆนานาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจะขึ้นไฟล์หน้าตาแบบนี้ทั้งหมดนั่นเองนะผม ก็คือมีทั้ง behavior มีทั้ง Resource Pack อะไรประมาณนี้ผม แล้วก็มี Minecraft PE Minecraft World อะไรต่างๆนานา มีในส่วนของ Screenshot อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะผม แต่ว่า เราจะไม่สนใจนะผมว่าคลิปเนี้ยเราจะมาทำการเซฟไฟล์ map ให้ผู้ชมเลือกที่ Minecraft World อันนี้ของผมผมตั้งชื่อไว้นะผม ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งชื่อไว้ มันก็จะมีชื่อประมาณนี้ครับผม แบบนี้เลย แบบนี้ วิธีการดูว่า ไฟล์ที่ <laughs> ไม่ใช่ map ที่เราจะลงอ่ะ map ที่เราจะเซฟไว้อ่ะมันเป็น map ของเราหรือเปล่า ให้ดูที่รูปประมาณตรงนี้ครับผมก็คือ มันจะมีรูปขึ้นมาตรงเนี้ย เราก็จะน่าจะจำในส่วนของไฟล์ map เราได้แหละ map ของเราอะว่า มันมีหน้าตาใน map ประมาณไหนเนี่ยผมของผมก็จะประมาณนี้เองเนาะ ประมาณนี้เลย โอเค สมมุติเนาะก็คือผมจะเอา map แบบนี้แหละ ให้กลายเป็นลิงก์ กดค้างเนี่ยผมแล้วก็กดเพิ่มเติม ทำการกดคำว่าบีบอัดครับผม แล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรนะ มันจะเป็นไฟล์ zip เนาะกดตกลงไปเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเนี่ยผมให้มันทำการบีบอัดให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนเองครับผม แล้วก็เวลามันทำในส่วนของหน้าเนี้ย อย่าให้หน้าจอมันดับมันเองผมพยายามกดเรื่อยๆเองเนาะแล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ไฟล์ map ของผมก็บีบอัดใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมเดินทางมาที่ 97%แล้วนี่ครับผมตรงเนี้ยเราจะต้องบีบอัดให้เสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็จะต้องขึ้นคำว่าเสร็จสิ้นนะครับผมไม่ใช่คำว่า fail นั่นเองเนาะ ตอนนี้สำเร็จนะครับผมบันทึกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นไฟล์หน้าตาประมาณแบบนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปผมให้ทำการกดค้างแล้วก็กดคำว่าตัดนะครับผมแล้วก็ กดรูปบ้านตรงนี้ครับผม ผมจะย้ายออกมาครับ ผมจะย้ายออกมา อยู่อีกตรงนึงเนี่ยผมอยู่ประมาณตรงนี้ก็คือพื้นที่ในเครื่องอันนี้ผมแล้วก็ หาไฟล์ตัวไหนก็ได้ครับผม ไฟล์ตัวไหนก็ได้ ผมจะเอาไว้ใน อันนี้แล้วกัน แล้วก็กดวางไปเลยครับผม โอเค หลังจากนั้นนะผมให้ทำการเข้า Google Chrome นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Media File ครับผม หลังจากที่ว่าผู้ชมทำการบีบอัดไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะให้ทำการเข้ามาที่ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า Media File มันจะขึ้น ไอ้เจ้าอันนี้มาแล้วผมเว็บไซต์เว็บนี้ขึ้นมาแล้วกดคำว่า Media File เข้าไปเลย สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยผมมันอาจจะมีหน้าตาไม่เหมือนผมเนาะมันจะให้ทำการกดคำว่า Upload Now ก็คือกดเข้าไปเลยนะครับผมมันจะเป็นตัวหนังสือตัวใหญ่อะอยู่บริเวณตรงกลางกลางจอแหละ หลังจากเข้ามาแล้วผมมันจะมีหน้าตาประมาณคล้ายๆแบบผมตรงนี้นั่นเองเนี่ยครับผมแต่ว่ามันจะไม่มีคำว่า My File ตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือให้ทำการกดไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมลูกศรชี้ขึ้นกดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็มากดตรงบวกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็เลือกตรงคำว่าเครื่องมือตรงนี้มันก็จะขึ้นกันคล้ายๆกันนั่นแหละครับผม แล้วก็ให้ทำการกดค้นหาตรงนี้ครับผม เราเอาไว้ในส่วนของไฟล์อันไหนเนี่ยผมให้ทำการหานั้นผมเอาไว้ในส่วนของ Android ตรงนี้นั่นเองเนาะก็คือของผมมันขึ้นว่าคำว่า Android แล้วก็ผมเอาไว้ในไหนวะ ในตัว P หรือเปล่า ไม่ใช่ผมเอาไว้ไหนผมลืมแล้วเหรอเนี่ย โอเคผมเอาไว้ในตัว D โอเคเนี่ยผมพอเราทำการ กดเข้ามาในแฟ้มที่ว่าเราเก็บไฟล์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะเห็นไฟล์ของเราเนาะของมันชื่อว่าสอนเล่นเอาชีวิตรอด กดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วหรือ2ครั้งก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยผมมันจะขึ้นคำว่าอัปโหลดเนาะ แต่ของผมมันซ้ำอ่ะมันก็เลยแบบไม่ยอมอัปโหลดให้กับผม หลังจากนั้นเนี่ยผมมันก็จะทำการอัปโหลดให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมตรงนี้เลย อันนี้อัปโหลดไม่นานมากครับผมแป๊บเดียวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันนะผมตรงนี้ อีกนิดนึงเนี่ยผมก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเซฟไฟล์ map นะครับผม ชึบ ใกล้แล้วครับผมใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอมันเสร็จแล้วตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปครับผมเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงแล้วกัน นี่นะครับผมมันจะขึ้นคำว่าแชร์กับ Copy Link นั่นเองครับผมจะกดแชร์หรือกด Copy Link ก็ได้ผมก็สามารถกด Copy Link ตรงเนี้ย แล้วก็เอาไปสลับวางสักที่หนึ่งเนี่ยผมในเฟซเราก็ได้แล้วก็ตั้งเป็นในส่วนของส่วนตัวเนี่ยผมแล้วก็ ค่อย Copy Link ตรงเนี้ยมา อะไรอะ มาลงในส่วนของตรงเนี้ย ตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็กดวางอะไรประมาณนั้นนี่ครับผมกดวาง แบบนี้ มันก็จะขึ้นในส่วนของแบบนี้ขึ้นมาให้เราแล้วนี่ครับผมก็คือเราสามารถโหลดตรงเนี้ยไปได้แล้วนี่ผมแล้วก็ทำการกดติดตั้งส่วนวิธีการติดตั้งก็ไปดูที่ <laughs> คลิปสอนลง map ของผมไอสอนแจกแมปเอาชีวิตรอดของผมแล้วกันแล้วผมมีคลิปสอนลงอยู่นั่นเองเนาะวิธีการลง ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วผมสำหรับวิธีการเซฟไฟล์ map แล้วก็วิธีการโหลดนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากผู้ชมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe อย่าลืม comments พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันแล้วผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายครับ